สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับคลิปนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมารายงานผลนะคะ ทีมของน้องบีมนั่นเองนะคะ ในลีกญี่ปุ่นที่น้องบีมเนี่ยไปเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือ kirobe Aqua Fairy นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ kirobe ลงสนามพบกับทีม saitama ค่ะ ผลปรากฏว่าทีม kirobe เนี่ยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ค่ะ ส่งผลทำให้วันนี้นะคะ ทีมของน้องบีมเนี่ยยังไม่ได้มีคะแนนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ย saitama มาดีมากๆนะคะ ต้องบอกว่ามาดีมากๆ kirobe เองเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเซตแรกเนี่ยแต้มจะค่อนข้างห่างทีเดียวนะคะ แต่ kirobe เองก็มีความเหนียวนะคะ สามารถสู้ได้ค่ะ แต่ในช่วงท้ายเซตเท่านั้นเองค่ะ ที่ kirobe เนี่ยเสียเองนะคะ kirobe เนี่ยไม่สามารถที่จะปิดเซตได้นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ saitama เนี่ยแซงนะคะ แล้วก็เอาชนะไปได้ในเซตที่หนึ่งและเซตที่สองค่ะ พอมาเซตที่สามนะคะ ก็ต้องบอกว่าเซตที่สามเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ดูเหมือนว่า kirobe เนี่ยจะสู้ saitama ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ saitama มาดีมากๆนะคะ ทั้งเกมเสิร์ฟ เกมตบนะคะ แล้วก็เกมรับเนี่ยก็เหนียวแน่นมากๆเลย ต้องบอกว่าหลายๆลูกเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้บอลตกง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็เอาบอลกลับมาเล่นแล้วก็โต้กลับเป็นแต้มได้ทุกครั้งค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงท้ายเซตนะคะ saitama ก็มีแกว่งแกว่งบ้างเหมือนกันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่า kirobe เนี่ยมาทั้งทีมเลยนะคะ ในช่วงท้ายเซตที่สามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบีม ไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาตินะคะ หรือแม้แต่จะเป็นตัวที่เล่นอยู่ใน kirobe ที่เป็นตัวของญี่ปุ่นเองก็ดีนะคะ เล่นได้ดีมากๆ ต้องขอชื่นชมเลยในช่วงท้ายเซตนะคะ kirobe ทำได้ดีสามารถทำแต้มตีเสมอได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ kirobe ก็เกือบที่จะได้เซตที่สามไปแล้วนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ เพราะว่าเซตที่สามเนี่ยเล่นไปกันจนถึงคะแนนดิวส์เลยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ saitama ก็อาศัยความเหนียวเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ saitama เหนียวมากๆนะคะ แล้วก็ตีโต้กลับเป็นแต้มได้สำเร็จค่ะ สุดท้ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ในเซตที่สามสำหรับ kirobe ค่ะ และสำหรับฟอร์มการเล่นของน้องบีมเองในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามามาหายหายในบางช่วงนะคะ แต่น้องบีมเองเนี่ยก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีนะคะ ในช่วงท้ายเซตที่สามเนี่ยก็มีหลายจังหวะเลยที่น้องบีมเนี่ยสามารถตีเปลี่ยนแต้มให้เป็นคะแนนกับ kirobe ได้นะคะ ก็ต้องขอชื่นชมน้องบีมมากๆเลยนะคะ ที่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ดีค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ kirobe จะไม่สามารถเก็บชัยชนะในลีกญี่ปุ่นได้นะคะ แต่ไม่แน่ค่ะ ในอีกแมตช์สองแมตช์ถัดไปนะคะ kirobe อาจจะเก็บชัยชนะก็ได้นะคะ เพราะว่า kirobe เองก็เคยชนะทีมใหญ่ๆในลีกญี่ปุ่นมาแล้วในฤดูกาลที่แล้วค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชมการแข่งขันนะคะ ในวันนี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมการแข่งขันย้อนหลังมาฝากกันด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้แล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆแต่ละคนค่ะสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้ของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเรา ที่เล่นให้กับทีม kirobe อควาแฟรี่ในลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้ค่ะ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ